สองสาวคู่จิ้น ฟรีนสโรชา จันกิมฮะ กับเบกกี้รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง กวาดสามรางวัล ได้แก่รางวัลคู่จิ้นยอดนิยม รางวัลนักแสดงซีรีส์ยอดนิยม และรางวัลซีรีส์ยอดนิยม ในงานประกาศรางวัล FEED Y Capital Awards สองพันยี่สิบสาม ภายในงาน FEED Y Capital สอง เอ็น เมืองหลวงซีรีส์วายครั้งที่สองจัดขึ้นโดยฟีดสื่อไลฟ์สไตล์ภายใต้เครือ มติชน สองสาวสุดฮอตฟรีนและเบกกี้เดินทางมาร่วมงานและขึ้นรับรางวัล ท่ามกลางเสียงกรี๊ดดีใจจากแฟนๆ ที่มาร่วมงานกระหึ่มฮอลหลังลงจากเวที ทั้งคู่ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงความภาคภูมิใจในการได้รับรางวัลครั้งนี้ และฟรีนได้เผยความคืบหน้าในการจับกุมคนร้ายที่คุกคามแอบถ่ายในพื้นที่ส่วนตัว มาร่วมงาน FEED Y Capital สองเวิร์ดและกวาดสามรางวัลรวด ฟรีน ตื่นเต้นเหมือนเดิมและตื่นเต้นทุกครั้งมีชื่อเราก็ยินดีมากๆเลย เบกกี้ คือไม่ได้คาดหวังเลยจริงๆอย่างที่พี่ฟรีนบอกเลยแค่เห็นชื่อตัวเองตรงนั้นก็ภูมิใจมากๆ เพราะว่าทุกคนเก่งมากจริงๆและเราใหม่มากค่ะ แต่เราก็แทบจะกวาดทุกเวทีเบกกี้ ต้องขอบคุณแฟนๆ ฟรีน ขอบคุณแฟนคลับที่ support เราตลอดเลย ขอบคุณค่ะ เดินสายรับรางวัลจนจะถึงสิ้นปีแล้วเบกกี้ ต้องขอบคุณแฟนๆ ที่เขาสู้เพื่อเราตลอดเลย นับเป็นก้าวสำคัญในสายอาชีพของเราด้วย ฟรีน ใช่ค่ะ เติบโตไวด้วยมากๆ ก้าวกระโดดทุกเรื่องเลยยินดีมากๆค่ะ ฝากถึงแฟนๆ ที่ support เราตลอด ฟรีน ก็ขอบคุณทุกการ support ทุกกำลังใจทั้งทางบ้านและที่มาเจอกัน ยังไงเราก็อยากจะพัฒนาทั้งการแสดงและทุก skill ที่เราทำได้ให้แฟนๆ มีความสุขกับผลงานของเรา และได้รางวัลคู่จิ้นแห่งปีด้วยเบกกี้ มันฮิวหัวใจมากๆเลย ผลงานที่เราตั้งใจทำกันมาไม่ว่าจะปีต่อไป ปีที่ผ่านมาหรือตลอดไปหนูก็จะตั้งใจ และขอบคุณจริงๆ ฟรีน มันเหมือนเราเติบโตด้วยกันมาตั้งแต่วันแรก ทั้งซีรีส์ทั้งฟรีนเบคทั้งนักแสดงมันค่อยๆไต่ระดับมาเรื่อยๆวันนี้ก็เห็นชัดเลยว่าแฟนๆอยู่กับเราตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ ยินดีที่ถูกรักมาสอมค่ะ ยินดีที่เราได้มอบความรักความสุขให้กับแฟนๆค่ะ ต่อไปกำลังจะมีหนังหวั่นใจเรื่องรางวัลไหม ฟรีน หูยหนังเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราเหมือนกัน เป็นการเติบโตอีกขั้นเหมือนกันค่ะ บทบาทก็ท้าทายพอเข้าเวิร์กช็อปก็รู้เลยว่าหนักค่ะ ขออนุญาตถามเรื่องคดีติดตามตัวคนร้าย ฟรีน จริงๆคดีความตอนนี้มันผ่าน part ที่เราจะจับกุมแล้ว ในส่วนตรงนั้นมันมีกฎหมายระหว่างประเทศคุ้มครองอยู่ ค่อนข้างยากมากๆเลย แต่ตอนนี้ก็พยายามกันอยู่อีกรอบหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไง ก็พยายามให้ถึงที่สุดและไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะ มีหน่วยงานหรือองค์กรไหนให้การช่วยเหลือในการจับกุมไหม ฟรีน ตรงนี้ต้องถามทางบริษัทค่ะ ฟรีนแค่มีหน้าที่ส่งหลักฐานและให้ข้อมูล แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกเลย มันกระทบต่อจิตใจหนูมากๆเลย ล่าสุดต้องส่งทีมประกบดูแลความปลอดภัย ฟรีน ใช่ค่ะ ทั้งที่ไทยและที่ต่างประเทศเลย เพิ่มการรักษาความปลอดภัยมากขึ้น ตัวหนูก็พยายามฟื้นฟูสภาพจิตใจให้มากที่สุดมันต้องใช้เวลามากนิดนึงหนูก็เข้าใจตัวเองค่ะ เรื่องความปลอดภัยตัวเองระมัดระวังมากขึ้นขนาดไหม ฟรีน หนู panic เลยพยายามไม่ออกจากบ้านปิดตัวเองมากขึ้นค่ะ ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ หนูพยายามส่งความสุขแหละ ไม่อยากให้ใครมารับรู้ว่าหนูทุกข์ยังไง หนูจัดการกับตัวเองยังไง หนูรู้ว่าแฟนๆเป็นห่วงหนูมากๆ ก็ยอมรับว่าหนักพอสมควรหนูพยายามอยู่นะคะ ฮีลใจพี่เขายังไงบ้างเบกกี้ หนูคุยกันตลอดมีช่วงหนึ่งหนูอยู่ต่างประเทศก็จะส่งกำลังใจไปหาเป็นยังไงบ้างหนูก็จะเล่า หนึ่งวันของหนูให้ยาวๆเป็นย่อหน้าเลย you okay ไหมก็ถามเรื่อยๆค่ะ สภาพจิตใจเป็นยังไง ฟรีน ส่งกำลังใจให้กันมากๆน้องทำงานเยอะมาก การที่ไปต่างประเทศแล้วไม่มีเรา เขาจะเหงาหรือเปล่า แต่เราคุยกันตลอด fighting นะ you ทำได้ค่ะ